สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หญิงมีอุปกรณ์เสริมในรถยนต์ ถึงเป็นอุปกรณ์เสริม แต่สำหรับหญิงหญิงรู้สึกว่าจำเป็นมาก มีหลายตัวเลย มา มาเริ่มทีละตัวดีกว่า สิ่งแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ ในความคิดหญิงก็คือจำเป็นมากเสริมสิริมงคลนะคะ เพราะว่าการเดินทางเนี่ยเราก็ต้องเน้นความปลอดภัยอะไรที่ช่วยให้จิตใจของเรานะคะ รู้สึกเข้มแข็งขึ้น ก็ต้องนี่เลยนะคะ
และนี่นะคะก็คือกำไลนะคะเป็นหินทิเบตอาเกตมรกตนะคะ ตัวเนี้ยช่วยดึงพลังบวก ปรับสมดุลคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ดึงดูดความร่ำรวยด้วยค่ะ
และอุปกรณ์เสริมชิ้นต่อไปของหญิงนะคะ อันนี้ดีมากเลย คือของในรถอ่ะมันจะเยอะมากเลยอะค่ะ มันจะจะต้องมีที่ใส่ของที่ปลอดภัยแล้วก็สะดวกด้วย มีสองสีอะเอาสีไหนดีเนาะ สีนี้แล้วกันเนาะ เพราะเข้ากับสีรถนะคะ นี่ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องลอกก่อนเนาะ เขามีแบบเป็นกาว กาวที่ไม่เลอะรถนะคะ นี่วิธีการก็ค่อยๆลอก
อยากจะบอกว่ากาวเขาลอกง่ายมาก แล้วก็แปะง่ายมาก แปะแป๊บเดียวแน่นเลยค่ะ กระเป๋าสตางค์หญิงนี่หนักมากเลยนะ หญิงใส่เหรียญไว้เยอะ ก็แน่นอยู่เลยค่ะ
และอีกหนึ่งชิ้นสำคัญนะคะ ชิ้นเนี้ยหญิงเอาไว้ใส่กระเป๋ากระเป๋าสะพายนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งเราจะมีที่ใส่กระเป๋าที่สะดวกสบายมากขึ้นก็คือตัวนี้เลย มาดูกันค่ะว่าทำยังไงติดตั้งก็ง่ายๆ เดี๋ยวจะติดตั้งให้ดูค่ะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ของที่เราใส่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบถ้าเล็กๆก็ใส่ช่องนี้เนาะเล็กๆ ถ้าเป็นแบบว่าพวก กระเป๋าใบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีช่องนี้ให้ด้วยสบายเลย
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับรถยนต์นะคะ คือเหมือนเป็นของเสริมอะ แต่สำหรับหญิงหญิงรู้สึกว่าจำเป็นแล้วก็ช่วยได้มากๆเลยค่ะ